ให้เกิดความสบายใจให้เกิดความปลื้มปิติใจในปีใหม่ต่อไปเป็นประจำเป็นประจำเป็นประจำทุกปี ขอเจริญพรขอประชาสัมพันธ์ไปทางการประพรมน้ำพระพุทธมนต์วัดไตรมิตรวิทยารามนั้นเราท่านทั้งหลายเดินทางมาก็มาที่ถนนสายทองคำถนนเยาวราชมาในแผ่นดินทองคำและมาในแผ่นดินพุทธธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีหลวงพ่อทองคำองค์ใหญ่มีหลวงพ่อ
เยอะเกิน
ขออนุญาตใช้เสียงสักครู่
มากราบขอพรท่านครับ
สิ่งที่ มีความประสงค์และมีความปรารถนาก็ขอให้ สิ่งนั้น สำเร็จ เป็น ที่ตั้งใจ ทำหน้าที่ ได้ผ่าน บริหารประเทศ สร้างความเจริญ ขอให้ทุกท่าน ได้ สมความมุ่งมั่น ในปีใหม่
สัมปทาได้เช่นกันเพราะว่ามาฝากไว้ในเราท่านทั้งหลายนั้นจึงต้องเลือกคบคน สมาธิวิตาคือการเลี้ยงชีพโดยพอเพียงการเลี้ยงชีพโดยฤาษี การรักษาศีลนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นโครงการ
เออนั่นแหละ
อธิษฐานให้ดียืนนะ ไม่ตอนนี้ยืนนะ พัก ได้ผู้ช่วย
ตังพุทธังปูเชมิ วินาสการเรนะ ตังธัมมังปูเชมิ วินาสการเรนะ ตังสังฆังปูเชมิ พุทธัสสะ
ออกไม่ได้
พุทธังภะคะวะตังภะวะเทมิ ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิบัติ
บารมีในการปูชนียวัตถุปูชนียบุคคลอันสำคัญของโลก ปูชนียสถานแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เป็นพระอารามกับพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหลวงพ่อทองคำสุโขทัยไตรมิตรที่ได้ประดิษฐาน พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรโดยหลวงพ่อทองคำ
เสร็จแล้ว ถอยตามให้ด้วยนะครับ ต่อระยะผมให้หน่อยต่อระยะผม
ไม่ให้หรอกเดี๋ยวพี่มอนถ่ายรูปหรืออะไรถ่ายรูปด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ใช่
มาฝั่งนี้ท่านหนึ่ง
หัวหน้า คุณเจนเห็นป่ะ
ครับ
เบอร์8
โอเคขอบคุณนะครับ
มาตรงนี้นะ อุ้ย
ครับ
ให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับเตรียมรับนโยบายดีๆของเพื่อไทยปีหน้าครับ
ครับผมครับ
แน่นอนครับ แน่นอนครับเพื่อไทย ฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ เต็มที่เต็มที่พี่
ครับเต็มที่ครับ
กล้องข้าวต้มปลาเลยกล้องข้าวต้มปลาสวัสดีครับ
ที่สุเทพครับ
เดียว60 ปีครับผมไม่รู้
ขอกล้องนี้ด้วยนะครับขอกล้องนี้ด้วยครับ
ไม่รู้ว่าได้กิน
ได้ไหม ชิม
อันนี้เป็นอาหารซีฟู้ดที่ไม่มีที่ไหน
ได้ภาพ
น่ากินมากนะครับ
ไปครับเดี๋ยวไปแน่นอนครับเดี๋ยวอาจารย์เชนไปแน่นอนครับ
โฆษกไม่ได้อยู่บนโต๊ะด้วยนะครับก็เลยไม่ได้กิน
ได้ภาพทานแล้วยัง ได้เลย
เปิดมาแคนดิเดตนะหมอต้นนะ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
อยากให้แกได้ลองชิม เมนู
ได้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 
ถ้วยสามใช่ไหมรายการ
ได้ใช่
ทั้งคนทั้งพรรคนะมาแน่
ได้เลยได้เลย เอาแบบมีหมี่ไหมคะลองชิมดู
ลูกชิ้นลูกเดือยแห้วครับ
โอ้โห มันจะมีรวมด้วยครับอาจารย์มันจะมีรวมด้วยค่ะ
ของหวานนี่กินลุยก่อนเลยฮะ
ไม่ใส่เส้นหมี่เหรอ
เส้นหมี่นี่ signature ครับ แคนดิเดตนายกแล้ว อยู่ลูกได้นะ
เดี๋ยว8 9
เบอร์เก้าครับเบอร์เก้า
เบอร์8ครับ
เดินนะคะเดินนะคะ ชิ้นปลาไม่แวะนะ ถ่ายรูปนะเราถ่ายรูปนะคะค่ะ แคนดิเดตนายกดร.เชนค่ะ
ต่อชิดต่อรักนะครับ เอาละหมอต้นขอบคุณอาจารย์เชนมากที่ให้โอกาสมาเดินแนะนำตัวผู้สมัครนะครับหมอต้นเขต1พรรคเพื่อไทยเบอร์8ครับ
แล้วก็เลือกพรรคเพื่อไทยนะครับเบอร์9ครับ
ฝากหมอต้นและก็อาจารย์เชนเบอร์8เบอร์9ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะครับฝากพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยทำได้หมอต้นทำให้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอท่าเบอร์8ประสานกันหน่อยครับเบอร์
อ๋อโอเคครับ
เบอร์8แล้วก็ท่าเบอร์9
เอาเบอร์9ครับอาจารย์
โอเค
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณมาก
กทมนะครับทั้งกระทรวงต่างๆนะครับซึ่งสิ่งนี้เองเราอยากทำให้เห็นว่าประเทศไทยนะครับมีนอกจากที่จะเป็นแมนเมดแล้วเราก็มีสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมต่างๆของเรานะครับแล้วก็อายุยาวนานนะครับตรงนี้ก็มีความจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ
อาจารย์คะกับคำที่ว่าเขตใจกลางเมืองเนี่ยเพื่อไทยค่อนข้างที่จะตียากอาจารย์ มองยังไง
จากที่เดินมานะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับรอบนี้ก็มีหมอต้นนะครับผู้ที่เชี่ยวชาญ ทางด้านพื้นที่นะครับแล้วก็ทำตรงนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็บวกกับนโยบายที่เราอยากที่จะทำให้การคมนาคมขนส่งนะครับการท่องเที่ยวดีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะเพิ่มรายได้ให้กับทุกคนนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็คิดว่าจะสามารถชนะใจแล้วก็สามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนในปีหน้านะครับเป็นปีแห่งความสุขเป็นปีแห่งความหวังได้ครับ
มาเยาวราชได้พรทั้งจากเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรแล้วก็ได้เจอเพื่อน ที่เรียนสวนกุหลาบด้วยกัน
เจอเพื่อนด้วยครับครับก็ทุกคนให้กำลังใจครับแล้วก็วันนี้ได้พรนั้นเป็นสิริมงคลนะครับเราก็จะเดินหน้าก้าวไปสู่ปีข้างหน้าด้วยกันนะครับผมก็ทำให้ประเทศไทยนะครับก้าวไปข้างหน้าด้วยกันกับพรรคเพื่อไทยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ